โดยหลักการส่วนใหญ่ก็คือก็จะ ต้องอภิปรายร่วมกับผู้ป่วยและญาติว่าจะทำอะไรเพื่ออะไรนะครับยาไหนที่ไม่จำเป็นก็หยุดไปแล้วก็อันไหนที่สำคัญกว่าก็จะเน้นขึ้นมานะครับ อะไรที่คิดว่าเป็นความคาดเดาได้ว่าจะเกิดเจ็บเมื่อไหร่ก็ให้ล่วงหน้านะครับแล้วก็เตรียมตัวสำหรับการเจ็บปวดที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ อันนี้ก็เป็นแผนการว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุยกันล่วงหน้าเนี่ย มันสามารถที่จะปรับได้เช่นพอยาที่ให้แล้วไม่ได้ผลมันสามารถเพิ่มอีกสัก 30% เพื่อคุมได้หาสาเหตุหาปรับอะไรเงี้ยนะครับนะซึ่งก็เป็นการที่จะร่วมมือช่วยเหลือกันนะ อันนี้มีตัวอย่างสุดท้ายไหมเดี๋ยว มีตัวอย่างหนึ่งซึ่งพอดีคุณพี่เขาพูดถึงเรื่องเวทนามาเป็นเคสที่ผมเนี่ยเจอเมื่อหลายปีแล้วแต่ว่าเป็นเคสที่แบบค่อนข้างแบบประทับใจ อะไรนะฮะ คือเป็นคุณป้าที่แบบว่าก็คงเหมือนชาวบ้านแหละที่แบบว่าขายของในตลาดนะ แล้วก็อายุสักประมาณ สัก60เป็นมะเร็งของพวกถุงน้ำดีกับตับอ่อนกับตับเนี่ย แล้ว มาด้วยเรื่อง ติดเชื้อหอบ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก็แบบมัน ตึงปวดมาก วันแรกๆที่เข้าเนี่ยคือตอนช่วงเย็นกลางคืนเนี่ยต้องให้ยาแบบ สูงมากเลยกว่าจะรู้สึกว่าเข้าหายใจ สบายขึ้นไม่ใช่หายใจแบบ <laughs> แล้วก็ปวดเกร็งตลอดเวลาเนี่ยเขาเริ่มผ่อนคลายแล้วก็เนี่ยใช้ยาแบบเยอะมาก แต่พอตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าเราก็บอกคนไข้หลับดูสบายแล้วเราลดยานะเราก็ลด เอ๊ะก็ยังดูสบายดีเราก็ลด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 จนถึงเอ๊ะทำไม ใช้น้อยกว่าคนอื่นที่เราเคยใช้อะไรเงี้ย ก็เลยไปคุยกับคุณป้าบอกว่า เอ๊ะคุณป้า ทำไม วันนี้ไม่ค่อยใช้ยาเลย เมื่อวานยังใช้ตั้งเยอะอะไรเงี้ย คุณป้าก็มีท่ออยู่คาบท่ออยู่ คุณป้าก็ยกมือขึ้นมาลูบหัวเนี่ยอย่างเงี้ย นะ คุณป้าบอกว่าอะไรรู้ไหม คุณป้าบอกดูกาย คุณป้าบอกดูกาย นะแล้วคุณป้าก็กลัวเลยจะไม่เข้าใจ แกก็ขมุบขมิบปากว่าดูเวทนา คือพอไปถามจริงก็คือคุณป้าเขาเคยฝึกสติปัฏฐานสี่มา เขาบอกดูเวทนาแล้วเขาก็บอกว่าวันแรกที่เข้ามาเนี่ย มันตื่นตระหนก มันตกใจมันที่ทำมานี่ลืมไปหมดนะ แล้วบอกวันนั้นที่มันกลัวมากไม่รู้จะเกิดขึ้นอะไรกับชีวิตเนี่ยมันเหมือนจะตายหรือเปล่าเนี่ยคุณป้าก็บอกว่าเนี่ย มันเหมือนคูณสองแกบอกคูณสอง แล้วบอกโอ้ นะแล้ววันนี้ล่ะคุณป้าบอกวันนี้หารสอง แล้วผมบอกโอ้คุณป้านี่เก่งเนาะ เขาทำให้เราเห็นภาพได้เลยว่าเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ที่มันปวดทางกายเนี่ยมันยังอยู่นะ แต่ไอ้ตัวคูณมันเปลี่ยนไป โอ้ ซึ่งอะไรอะมันก็สอนเรามากเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่เพียงแต่ว่าเวลาเราอยู่กับมันแล้วเราเต้นตามมันหรือเปล่าหรือว่าเรานิ่งขึ้นอะไรเงี้ยนะครับนะ อ่ะมีคำถามอะไรไหมครับ
ขออนุญาตนะคุณหมอ ที่คุณหมอพูดถึงเรื่องจิตอาสาเนี่ยมีส่วนที่จะช่วยสื่อสารระหว่างคนไข้กับผู้ดูแลตอนนี้ในกรณีที่เหมือนคุณหมอพูดเหมือนกับว่าคนไข้นี่บอกได้ตอนนี้คนไข้ที่แบบนอนที่หมอบอกไม่รู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ญาติก็รู้สึกว่าเขาต้องรู้สิคือเราก็จะไม่ได้คำตอบหนึ่งนะตรงนี้ทำยังไงสองเคยเห็นคนไข้ที่ระยะสุดท้ายซึ่งคนดูก็ไม่รู้หรอกว่าอันเนี้ยคงจะอีกไม่กี่นาที เหมือนกับว่ามีการถ่ายออกมาเป็นผงดำๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะว่าเห็นมีคนพูดว่าถ้าลักษณะเนี้ยใช่แล้วล่ะอีกไม่นานก็ท่านก็จะไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ อย่างเรื่องของว่าดูว่าเขาบอกไม่ได้เนี่ยนะครับนะจริงๆเนี่ยมันก็จะมีการดูทางอ้อม เช่นดูจากสัญญาณชีพ ดูจากท่าทาง นะอย่างสมมุติเราเทียบ สมมุติเราดูลูกเราพูดไม่ได้ใช่ไหม เรารู้ไหมตอนไหนเขาไม่สบายรู้ไหม ท่าทางมันบอกใช่ไหม นะถ้าเป็นคนแก่นอนปวดเนี่ยเป็นไงท่าจะเป็นไง งอตัวใช่ไหม เกร็งเลยแทบไม่อยากให้ใครมาโดนเลยใช่ไหม แล้วหายใจทีสมมติปวดท้องนะหายใจใช่ไหมหายใจแบบว่า ไม่อยากให้ท้องขยับอะ อย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็จะดูพอออกนะถ้าปวดมากๆไม่สบายเป็นไงหน้าตาก็เป็นไง อย่างนี้จะอย่างนี้เลยฮะ อะไรเงี้ยเราก็จะดูจากทางอ้อมนะแล้วดูจากทางอ้อมเนี่ยถ้าให้เทียบระหว่าง คนที่เป็นคนอื่นนะก็คืออย่างหมอพยาบาลเนี่ยดูกับญาติดูเนี่ยใครจะเซนซิทีฟกว่ากัน ญาติ เขาจะรู้สึกเอ้ยเนี่ยดูไม่สบายอะไรเงี้ยเขาจะบอกเราอย่างเงี้ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ต้องไปเถียงเขาว่า ก็ดูสบายดีนี่อะไรเงี้ยไม่ต้องนะเราก็จะถามญาติเขาทำไมถึงคิดว่าคุณพ่อเขาไม่สบาย เพื่อให้ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ เราพออธิบายได้ทางการแพทย์เราก็จะอธิบายถ้าเกิดว่า ไม่ใช่มันก็เป็นเรื่องของการรับรู้เขาไม่สบายก็ต้องเชื่อเขานะครับ
ค่ะอยาก
อ๋อผงดำๆก็ อันนึงการที่มีอุจจาระราดนี่เป็นเรื่องปกติในระยะสุดท้ายอยู่แล้วเพราะว่ากล้ามเนื้อหูรูดมันจะหย่อนตัวนะครับแต่อันนี้ไอ้ที่ดำๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของอาจจะมีเลือดออกในช่องท้องในกระเพาะอาหารเลยด้านบนๆเวลามันผสมกับกรดอ่ะ มันจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีดำแล้วมันก็จะพอมัน ผ่านมาเรื่อยๆก็ถึงที่เป็นอุจจาระสีดำๆแบบว่าเหมือนกับเละๆอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอยากสอบถามค่ะในกรณีที่พี่ผู้ป่วยสูงอายุอะค่ะแล้วป่วยหลายโรคมากเลยแล้ว จะถึงขั้นสุดท้ายเงี้ยค่ะถ้าผู้ป่วยมีโรคหัวใจอะค่ะแล้วเราหยุดยาหัวใจเนี่ยค่ะผิดไหมคะ
ครับ
คือเราตกลงกันไว้ว่าไม่อยากให้คุณทรมานอะในเมื่อคุณเป็นหัวใจทำไมในเมื่อมันก็
ครับ
รักษาไม่ไหวแล้วหยุดหัวใจได้ไหมหยุดยาหัวใจอะค่ะ
ครับ ครับ คือ อย่างนี้ครับเราต้องดูภาพรวมของเขาครับภาพรวมเขา ถ้าอย่างเทียบแล้วเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยเป็นคนสูงอายุที่มีโรคหัวใจ แล้วก็มีโรคร่วมอีกสักประมาณ 6-7 อย่างเงี้ยครับนะอย่างเช่นมีไตก็วายด้วยใช่ไหมตับไม่ดีปอดไม่ดี ทุกอย่างที่ไม่ดีหมดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าดีเมนเชียใช่ไหมสมมุติอย่างเงี้ยกับไอ้หัวใจปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราไปแก้มันปุ๊บเนี่ยมันจะช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย นะก็คือก็ต้องมองแบบนั้นน่ะนะ เพราะว่ามันเป็นรวมๆทั้งหมด หรือไม่ก็ แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าตรงไหนเด่น มีเคส มีคนไข้คนหนึ่งเขาเป็นคนที่แบบว่าอะไรอะอายุประมาณ100 ปีแล้วนะ แล้วเราไปพบว่าเขามีหัวใจตีบ หัวใจตีบอยู่ประมาณแค่สมมติคนปกติเท่านี้เหลือแค่ประมาณแค่1 ใน 3คนปกติอะไรเงี้ยนะครับแล้วเขาจะมีอาการว่าตอนช่วง นอนอยู่เฉยก็ต้องลุกขึ้นมานั่งเพราะมันเหนื่อยหอบแน่น เหมือนกับแบบหัวใจขาดเลือดอะไรเงี้ยอยู่เพราะมันตีบเลือดมันก็ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ค่อยได้ด้วย เป็นลิ้นหัวใจตีบ แต่ว่า ไตดีตับดีสมองดีมากอายุ100 ปีแต่สมองดีมากอะไรเงี้ย แล้วก็สวดมนต์ทุกวันปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย เราก็คุย100 ปีเราควรจะผ่าไหมเนี่ยอะไรเงี้ยนะ ใช่ไหม แต่ว่ามันมีแบบมันเหมือนว่ามีแค่จุดจุดหนึ่งอะที่มันไม่ดีอะ นั้นตอนหลังก็เลยคุยกันแบบโหประชุมกันหลายรอบก็ตกลงก็ผ่าแล้วพอไปคลี่ตรงนั้นได้ปุ๊บเนี่ยไอ้อาการที่เขานอนแล้วเหนื่อยน้ำท่วมปอดหรืออะไร หายไป อย่างอื่นก็กลับมาดีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างอื่นมันไม่ได้แย่อะ นั้นมันไม่ใช่เรื่องอายุแต่ว่ามันเป็นการที่ประเมินโดยรวม นะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจุดอื่นเป็นยังไง
คือเราตกลงกันไว้อะค่ะ
ครับ
ว่าถ้าถึงจุดหนึ่งอะ เราจะหยุดยาตรงนี้จะหยุดยาหัวใจอะเพื่อให้หัวใจหยุดทำงานแล้วมันจะได้ไม่ต้องมาทรมานกับมะเร็งอย่างเงี้ยผิดไหมคะ
อ๋อครับครับ ครับ ก็คือ จริงๆเนี่ย มันต้องอยู่ที่การดูโดยรวมครับอย่างเช่นว่า สมมติ ถ้าทรมานเนี่ย ให้รักษาทรมานด้วยอาการด้วยอย่างที่คุยมาทั้งหมดเนี่ยครับไม่ว่าเป็นทางด้านการแพทย์การใช้ยาเรื่องของการใช้แพทย์ทางเลือกเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีหรืออะไรเงี้ยมาช่วยในการประคับประคองความทรมานให้เขานะครับ เรื่องของ spiritual อย่างเงี้ยนะครับช่วยเขานะครับเรื่องความทรมานอย่าไปคิดว่าการทำให้เขาตายเนี่ยเป็นการหยุดความทรมาน เพราะว่า คนที่ทำเองอาจจะทรมานไปตลอดชีวิตไงใช่ไหมฮะนะ แต่คราวนี้ เรื่องยาหยุดไม่หยุดเนี่ยนะครับไม่ได้เหตุผลเรื่องความทรมานแต่ถ้าจะหยุดเนี่ยหยุดเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์แล้ว อย่างเงี้ยได้หยุดเพราะว่ามันทรมานจากการรักษาเพิ่มขึ้นเช่นที่เจอบ่อยๆก็คือ ฟอกไต ฟอกไตเนี่ย ใช่ไหม ต้องมาฟอกอาทิตย์ละ3 ครั้งอะไรเงี้ยนะแล้วฟอกแต่ละครั้งก็คือต้องนอนติดเตียงอยู่หลายๆชั่วโมง แล้วก็ต้องออกจากบ้านมาแบบครึ่งค่อนวันต้องทำนู่นทำนี่มาแล้วก็ มีค่าใช้จ่ายด้วยอะไรเงี้ย แล้วการฟอกก็คือไม่ได้ประโยชน์เพราะคนไข้เนี่ยหัวใจก็บีบได้ปิมนู่นนี่อะไรเงี้ยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยคนไข้ก็ไม่รู้ตัวแล้วอะไรเงี้ย นั้นการฟอกไม่ได้ประโยชน์ อย่างเงี้ยเราก็หยุดไปอะไรเงี้ยนะครับ ในอเมริกาเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตของคนไข้ไตวายที่เป็นระยะสุดท้ายเนี่ยไม่ได้เกิดจากเหตุอื่นเลยนะเป็นเกิดจากการที่ว่าให้แล้วไม่ได้ประโยชน์แล้วเขาต้องหยุดซะเยอะนะครับ นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลำพังอย่างแค่ยากินเนี่ยยากินมันก็ไม่เป็นไร การกินก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นอุปสรรคที่ต้องพยายามมากนักอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยหยุดหรอกเราก็ให้ทานไป แต่ถ้าต้องไปทำอะไรเยอะๆบางทีเราก็จะบอกว่าโอเคไม่จำเป็นแล้วอะไรเงี้ยครับ พอเห็นความแตกต่างไหมครับ อย่างเจอระยะสุดท้ายบางทีให้ยาเนี่ยบางทีเราไม่ค่อยหยุดแต่ถ้าฟอกไตเราบางทีบอกว่าพอละ พอไม่ได้ประโยชน์จะเจาะคอบางทีก็เอาไหม ก็ดูมันเยอะไปเนาะอะไรเงี้ยเราก็ไม่เอาอะไรแต่ถ้าลำพังให้ยาปฏิชีวนะ ให้ยาหัวใจให้อะไรที่มันแบบว่า ไม่ได้มีอะไรมากมายเนี่ยเราก็ให้มันสมดุลเดิมเพราะสิ่งที่เท่าที่ผมคุยเนี่ย คือเราสมมติเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเครื่องบินทุกลำมันต้องลงไหม ลงหมดใช่ไหมมีเครื่องบินไหนจะไม่ลงไหม ไม่ลงแต่เราอยากลงแบบไหนครับ หัวทิ่มไหมเราอยากลงแบบนี้ใช่ไหมการบินไทยใช่ไหม ต้องนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย งั้นจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ถ้าเราคิดว่า อะไรอะทำยังไงให้เขาแบบให้มี soft landing อะนะลงนิ่มๆเราก็จะปรับแบบนั้นนะครับ